สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
แจงใจค่ะ
น้องถูกใจ วันนี้ถูกใจลูกมีอะไรคะ อันนี้เป็น อะไรเนี่ย
มีสีอ่ะ
สีเหรอ เป็นปากกาสีนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าในรูปเนี่ยเขาจะบอกว่าให้เป่าได้
แม่แกะแม่แกะแกะ แม่แกะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวแกะ นี่เดี๋ยวบอกก่อน เดี๋ยวบอกก่อน นี่โชว์หน้ากล่องก่อน นี่ เป็นปากกาสีสีนะคะ มีหลายสีนะคะ แต่ว่าคือเขาเอาไว้ให้เป่าทำงานศิลปะได้นะคะ
อยากแกะอยากแกะ
นี่มีวิธีบอกด้วย
อยากแกะ อยากแกะ
ไหน อันนี้เป็นสีอะไร
สีขาว
สีดำ เขียวนะคะ แล้วในกล่องเขาก็จะมีพิมพ์รูปต่างๆมาให้ด้วยนะคะ
นี่มีรูปต่างๆนี้ด้วย
อ๋อ หนูยังหยิบออกมาไม่หมดนะลูก มันมีอีก
แม่ดูมีรูปต่างๆว่าใส่ให้ด้วย
อันนี้มีสี จ้า สีดำ อยู่ตรงนี้
จะเอา
มันก็จะมีรูปพิมพ์ อันนี้รู้สึกว่าจะรูป
ไม่ปล่อยอย่างไร
เป็นรูปพิมพ์
อ่ะ
พระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์นะคะนี่เป็นแบบนี้
ม่วง
อันนี้ก็จะเป็นรูปโลมา นี่ถูกใจแกะแล้วนะคะ ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นรูปปราสาทหรืออะไรสักอย่าง มา ไหน มันเป่าไงไหนแม่ลองกัน มันเป็นพ่นออกมาอย่างนี้ นี่ เดี๋ยว เป่า นี่ เป่าใส่นี่ เป่าใส่ตรงรูนี่สิลูก นี่เป่าใส่ตรงนี้ เอาสีอื่นมา เอาสีอื่นมาสิ
เอามา
เดี๋ยวแม่ทำก่อน แม่ทำให้ก่อน เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะลูก ถูกใจเป่าใส่ตรงนี้
เอามา
เป่าอีก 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 เป่าอีกตรงนี้ สีอื่นบ้าง สีอื่นบ้าง เอาพอก่อน เดี๋ยวนะ เอาสีอื่นบ้าง เป่า อีกที คืออันเนี้ยเขามี
มันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อนแล้ว
อ่ะมันเคลื่อนแล้วลูกอย่าให้มันเคลื่อนสิอ่ะ เอาพอเอาโอเค พอดูเป็นคร่าวๆมองออกไหมเนี่ย
หยิบโชว์หยิบโชว์
มองคร่าวๆออกมาเป็นแบบนี้ มองไม่ค่อยออกเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า เอาลอง
หนูทำสวย
โอ้สวยแล้วเหรอลูก นี่ลอง นี่ลองนี่
ปลาโลมา
หนูอย่าไปโดนแผ่นอันนี้ลูกเป่าเป่าอย่างเดียวลงไปลูก เออนั่นแหละ นั่นแหละ เป่าไกลๆลูกอย่าเป่าใกล้หนูเป่าเป่าแค่นี้เนี่ยเป่าเนี่ยอย่าเลื่อนอันนี้ห้ามเลื่อนอันนี้ห้ามเลื่อนแผ่นพิมพ์เดี๋ยวแม่วางก่อน ห้ามเลื่อนแผ่นพิมพ์ มันไม่ได้ละเอาใหม่ ห้ามเลื่อนแผ่นพิมพ์ลูก อย่าจับอันนี้ห้ามจับอันนี้ เป่าเป่าสูงสูง จับปากกาเป่าสูงสูงเออเนี่ยแหละอยู่แค่นี้เป่า นั่นแหละเป่า เป่า เป่าลงตรงนี้เออพอ ไหนเป่าตรงนี้มั่ง เป่านี้ เป่า พอก่อนเปลี่ยนสี เป่าสูงสูง ได้ไหม
ออกออก
ออกไหมอ่ะ
ออก
เออเป่า เคลื่อนไปเคลื่อนมาสิลูก อ๋อไปตรงนี้ด้วย เป่าสูงสูงเป่าสูงสูงอย่าไปเป่าใกล้ไม่มันจะแฉะเกินไปลูก สีมันจะฉ่ำเกินไปเอาไหม เอาพอ ประมาณนี้ นี่ นะคะ รูปอะไรลูก
รูปปลาโลมา
รูปปลาโลมา เนาะเอาอีกอันหนึ่งไหม
แต่อีกอันหนึ่งสีดำ
พระอาทิตย์พระอาทิตย์พระอาทิตย์
อีกอันหนึ่งสีดำนะคะ
นี่พระอาทิตย์
อีกอันหนึ่งสีดำเนอะ
พระอาทิตย์เนี่ย
แม่ทำไงอ่ะ
มา นะคะ แต่ว่าในกล่องเขาจะบอกว่าสีมันเป็นนอนโทนิกนะคะเนี่ย มันก็จะปลอดภัยอยู่แหละแต่ว่าเราก็ ป้องกันไว้ก่อนอ่ะมา เป่าสูงๆลูกเป่าสูงๆเออ เป่ากระจายกระจายไปให้ทั่วๆลูกตรงช่องๆอ่ะ อ่ะพอ ไหนสีอื่นบ้างสิ
ไปสีอะไร ไปสีม่วง
อ่ะสีม่วงนี่อยู่นี่อ่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกระดาษมันเคลื่อน ติด ถ้ามีสกอตเทปติดไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาอ่ะ เป่าเป่าเป่าแล้ววนไปวนมาอย่างนี้สิลูกอ่ะเอามา นั่นแหละ เป่าใกล้เกินไปเห็นไหมมันแฉะ เอาใหม่เป่าสูงสูงเป่าสูงสูงนั่นแหละเป่า อ่ะเป่า เป่าแล้วส่ายไปส่ายมาอย่างนี้ด้วย เออนั่นแหละ เหมือนเขาพ่นสีอ่ะเปลี่ยนสีสิ นี่เป่าแฉะไปนะ อ่ะสีนี้มา
จะไปสีม่วง
เป่ายุกลุกขึ้น เออ นั่นแหละ เออนั่นแหละ เป่าอีก
เดี๋ยวก่อน
ตรงนี้ลูกตรงนี้นี่ตรงช่องนี้ โอเคอ่ะพอ
กลายเป็น
นี่
อะไรเนี่ย
นี่นะคะนี่ได้ละ อ๋อ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวล้างมือ โอเค
เนี่ยแล้วตัวนั้นเนี่ย
ได้ละ ไม่ต้องแล้วลูก
เขาตัวนี้
เอาตัวพวกนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้นะเนี่ยนี่นี่
ตัวนี้
นี่นี่นี่ ลองเป่า อ่ะเอาโลมาอย่างเดียวเอาโลมาอย่างเดียว เอาโลมาอย่างเดียวเอาสีอะไร เมื่อกี้เนี่ยสีเขียวไม่เป่าอ่ะ
เอา
เอาเป่า เป่าสูงสูงสิลูกแล้วใส่ไปใส่มาถ้าหนูไม่ใส่ไปใส่มา มันจะกองเป็นน้ำอยู่เป่าเป่าสูงสูงแล้วใส่ไปใส่มาด้วยถูกไหม อ่ะพอ ละ เป็นแบบนี้ก็ได้
ต่อไปเปลี่ยนสีนะ
นี่ เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ
สีม่วงนะ
นี่
แม่ หนูจะบอกหนูจะ
อ่ะเราด้วยเหรอเปลี่ยนสีด้วยเหรออ่ะ เป่าสูงสูงยกสูงสูงตัวสูงสูงเออ ลุกขึ้นลุกขึ้นเป่าสูงสูง เห็นไหมมันเป็นน้ำหมดแล้วลูกหนูต้องเป่าแล้วหนูก็ส่ายไปส่ายมาต้องใส่ปากกาด้วย เป่าเป่าแล้วส่ายเงี้ย
แม่
นี่ดูแม่นี่ แบบนี้เอาใหม่สิ เออ นั่นแหละ ได้ละ
กลายเป็น
นี่กลายเป็นปลาโลมา แบบนี้นะคะ อ่ะ นี่ อย่าเพิ่งจับลูกมันไม่แห้ง เลอะเทอะหมดเลย อ่ะ โอเค หมดละครูนกเล็กคิดว่าอันนี้มันไม่เหมาะกับเด็กเล็กๆนะคะ ไม่ควรเอามาให้เล่นดีกว่าเนาะพอใช้แค่นี้พอลูก น่าจะเป็นเด็กโต ถ้าเด็กเล็กขนาดน้องถูกใจไม่ควรเอามาเล่นมาจบคลิปดีกว่าไป ลา วันนี้ไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามแต่ของเกล็ดกับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ไปล้างมือเลย เลอะเทอะหมดแล้ว
ไม่ควรซ้ำเด็กเด็กเด็ก
เออ มันไม่เหมาะกับเด็กเล็กๆพอ ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
มันเลอะเทอะไม่เอา แม่กลัวเข้าปาก ไป ไปล้างมือ ล้างสบู่ด้วย เนี่ย
ไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปล้างมือ